สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานเอนจีบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะมาค่ะวันนี้เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเองนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดลัคนากรกฎนะคะสำหรับนะคะดวงประจำปักหลังนะคะช่วงเวลานี้ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะคะช่วงเวลานี้นะคะ52วันนี้ย้ายวันที่15มิถุนายนนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนะคะช่วงเวลานี้ชาวกรกฎจะต้องเตรียมอะไรหรือว่ามีสิ่งใดจะมีดวงราชาโชคดวงเฮงดวงปังเหมือนกับคนอื่นกับเขาไหมคะนะคะพรุ่งนี้จะมีโชคมีลาภไหมคะมาค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้จบลงแล้วค่ะ The Death นะคะ The Death สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดมานะคะสิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่เปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาให้คุณได้ประสบความสำเร็จคุณจะได้เจองานที่ท้าทายงานใหม่ๆสำหรับคุณนั่นเองนะคะเป็นงานที่นะคะถามว่าคุณชอบไหมชอบค่ะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อยู่แล้วนี่คืออะไรคะนี่คือทุกคนความสำเร็จนะคะนี่คือ6นะคะ6ไม้เท้า ขอบคุณค่ะชัยชนะความสำเร็จต่างทุกคนต่างก็มาแซ่ซองนะคะชื่นชมในความสำเร็จของคุณการงานของคุณคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังในการงานของคุณไม่ว่างานของคุณจะมาในรูปแบบไหนก็ตามช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศี กรกฎหรือคนที่เกิดกรกฎนั่นเองนะคะช่วงปักหลังเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะการงานของคุณจะได้รับการตอบรับได้เป็นอย่างดีจะมีชื่อเสียงเด่นดังทางด้านการงานนั่นเองณปัจจุบันตอนนี้เวลานี้คุณควรจะได้รู้เรื่องใดและควรจะมีโอกาสได้รับสิ่งใดเข้ามาในชีวิตมั่งค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆจะมีค่าคุณโหยหาความรักจะมีคนมามอบความรักให้คุณคุณอาจจะเจอนะคะสิ่งใหม่ๆรักครั้งใหม่เป็นรักต่างวัยนะคะจะมีคนมาแอบชอบคุณนั่นเองหรือบางคนคิดถึงแฟนเก่านะคะแฟนเก่าอาจจะคิดถึงคุณนั่นเองนะคะนี่คือความสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่งบางคนเจ้าหนี้ลูกหนี้อาจจะเอาเงินมาให้คุณนั่นเองนะคะลูกหนี้พร้อมที่ตอนนี้เตรียมตัวรับเงินอย่างเดียวค่ะชาวราศีกรกฎนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยิ่งคุณนั่งสมาธิเท่าไหร่นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎ การเงินยิ่งจะเข้ามาหาคุณมากเท่านั้นคุณจะเห็นช่องทางทางด้านการหาเงินใหม่ๆสำหรับตัวคุณนะคะนี่คือเด็กถือเหรียญนั่นเองนะคะ Page of Coin นะคะเด็กถือเหรียญการเงินของคุณจะสะพรั่งมากขึ้นคุณจะเห็นช่องทางแล้วคุณเป็นคนที่รักเงินหาเงินเก่งยังไม่พอยังรักและบูชาเงินนะคะเมื่อไหร่เห็นเงินเข้ากระเป๋าคุณจะยิ้มคุณจะหัวเราะคุณจะมีความสุขขึ้นมาทันทีเลยจริงไหมคะชาวกรกฎต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยิ่งคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นราชินีหรือว่านะคะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามราชินีถือถ้วยความสุขล้วนๆนะคะ ความสุขสภาวะจิตใจนับจากนี้ชีวิตของคุณบ้านอาณาเขตของคุณจะมีแต่ความสุข คุณเป็นคุณแม่ที่ดี คุณเป็นภรรยาที่ดีนะคะ แล้วก็กิจการงานของคุณ คุณมี sixth sense ชาวกรกฎช่วงนี้ sixth sense คุณแรงมาก นะคะสำหรับชาวกรกฎ sixth sense คุณแรงมากช่วงเวลานี้ ให้เชื่อมั่นและศรัทธา sixth sense ของตัวเองและก็ลงมือทำถ้าคุณคิดหวังจะได้สิ่งใด ให้เชื่อมั่นว่าคุณทำได้ แล้วสิ่งนั้นจะนำพาเงินทองนะคะ มาสู่ชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่นั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคน เขาโอ้พ่อ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะนะคะ นี่คือสี่เหรียญคุณเป็นคนมีเงินอยู่แล้ว คุณมีทรัพย์สินตั้งแต่นะคะ คุณพกทรัพย์สินมานะคะ ถ้าคุณอยากมีเงินหลั่งไหลเข้ามาอีกด้านนะคะ ให้คุณไปไหว้น้องนะคะ ถ้าใครมีกุมารทองอยู่นะคะ น้องกุมารทองจะมาให้โชคคุณนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎการเงินอยู่ที่บ้านของคุณค่ะนะคะ ซื้อเลขที่บ้านคุณได้เลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามา คุณเป็นเศรษฐี คุณเป็นคนที่มีเงินอยู่แล้ว แต่มีแล้วก็อยากมีอีก ถ้าจะเอาเงินไปซื้อทรัพย์สินซื้อได้เลยค่ะนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือ The Emperor ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณประกอบธุรกิจอะไรนะคะ ตอนนี้ธุรกิจของคุณรุ่งมาก ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือไม่ใช่เจ้าของธุรกิจ ถ้าคุณเป็นคนชาวต่างชาติ คุณทำธุรกิจกับคนชาวต่างชาติ คุณยิ่งเจริญรุ่งเรือง การเดินทางบางคนจะได้เดินทางนะคะ เดินทางใกล้ไกลจะทำให้คุณนะคะ การเงินหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ คุณเดินทางมากเท่าไหร่เงินเข้ามาหาคุณมากเท่านั้นนั่นเองนะคะ ธุรกิจการงานของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย การเงินของคุณรวยอู้ฟู่ค่ะ เพราะขึ้น The Emperor ไม่รวยได้ไงคะ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจค้าขายอะไรก็ตามแต่ คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นลองมองมุมกลับลองฟังความคิดเห็นของลูกน้องคุณบ้างนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่มาเตือนนั่นเองนะคะ เพราะว่า คุณเป็นคนประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กๆแล้วนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเราประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็ก เรารู้แหละว่าความอีโก้มันจะแรง เพราะตอนที่ลำบากก็ไม่มีใครมาเห็นคุณใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้คุณ นะคะ มองคนอื่นบ้างนั่นเองนะคะ มองความคิดของคนอื่นนะคะ เชื่อใจความคิดของคนอื่นบ้างนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนั่นเองต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะมีผู้หญิงที่มีอายุน้อยกว่าคุณรุ่นลูกก็ได้นะคะ จะมามอบโอกาส จะมามอบความสุขให้ชีวิตคุณกระชุ่มกระชวยอีกครั้งนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วการงานของคุณ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถฉลาดอยู่แล้ว เพราะขึ้น The Emperor นะคะ การงานของคุณจะมีความโดดเด่น คุณได้หลุดพ้นนี่ค่ะ นี่คือ The Death คุณได้หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ชื่อเสียงนะคะ ชื่อเสียงของคุณจะดังกังวาน ณ ช่วงเวลานี้ ช่วง 52 วันนี้ หลังจากที่นะคะ หลังจากที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่นะคะ ราศีมิถุนแม้ว่าจะเป็นคู่อริ คู่อริก็เป็นราชาโชคได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ดี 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 มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในลัคนาราศีกรกฎนับจากนี้นี่คือสเตน คุณมีบางสิ่งบางอย่างคุ้มครองคุณอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะมีดวงนารีอุปถัมภ์ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างการต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยความพยายาม มาด้วยการต่อสู้ของคุณไม่ใช่มาด้วยนะคะ ผลประโยชน์อะไรก็ตามแต่ไม่ใช่มาแบบว่าเขาเรียกว่ามาแบบไหนคะที่แบบว่ามาด้วยเส้นได้สายนะคะ คุณไม่ใช่มาด้วยเส้นด้วยสายมาด้วยความพยายามตำแหน่งหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยความพยายามมานะของคุณเอง เพราะฉะนั้นคุณจงชื่นชมตัวคุณให้มากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ The Moon คุณนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิง นะคะ คุณมีความเป็นกังวลบางเรื่องนะคะ บางเรื่องบางสิ่งบางอย่าง คุณเป็นคนลึกลับซ่อนเร้นนะ เพราะอะไรคะ เวลาคนดูคุณภายนอกเนี่ย เขาจะมองว่าคุณน่ะเป็นคนใจดี เป็นคนอ่อนหวาน คุณก็เป็นคนแบบนั้นแหละค่ะ บุคลิกคุณเป็นคนใจดีอบอ้อมอารีอยู่แล้ว แต่ลึกๆภายในใจคุณมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนเร้นไว้ที่ไม่ยอมบอกใคร และไม่กล้าบอกใครด้วย มันเป็นความลับที่คุณไม่สามารถบอกกับใครได้นั่นเองนะคะ ความลับบางสิ่งบางอย่างที่คุณเก็บงำไว้คนเดียวนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อค่ะ 5 ความลับครั้งนี้ 4 เหรียญนะคะ ให้คุณรู้จักหวงแหนเงิน แล้ว 5 เหรียญคุณความลับนี้ คุณดูเหมือนจะมีเงินใช่ไหมคะ คุณมีความมั่งคั่งอยู่แล้ว แต่ด้วยความบางสิ่งบางอย่าง รูปลักษณ์ของคุณดูมีเงินมีทรัพย์มีสินแต่นี่คือ 5 เหรียญ คุณเคยเจอปัญหาเรื่อง 5 เหรียญแล้วใช่ไหม 5 เหรียญคือความขาดแคลน ด้วยความที่คุณเป็นคนเกื้อหนุนนะคะ เกื้อหนุนคุ้มครอง และเกื้อหนุนครอบครัวคุณ คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอกค่ะ เพราะว่าคุณจะได้หลุดพ้น แต่ถ้าลูกของคุณ คุณมีลูก ลูกคุณเกเร ให้คุณไปปล่อยปูนะคะ ปล่อยปูที่เป็นปูนิ่มๆนะคะ ปูที่มันกระดองนิ่มๆเท่านั้น ถ้าคุณไม่อยากให้ลูกคุณเกเร นั่นเองนะคะ แล้วเรื่องการเงินคุณจะไม่ขาดสภาพคล่องแน่นอนค่ะ เพราะคุณเป็นถึง The Emperor แล้วก็ นะคะ ราชาถือไม้เท้าแล้วก็ราชินีนะคะ ราชินีถือถ้วย คุณจะแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้ที่คุณอ่อมคุณยมตอนนี้นะคะ เรื่องการงานเรื่องความสุข หรือว่าเรื่องการเงินนะคะ คุณมีพันธสัญญาผูกพันกับใครบางคนอยู่ว่าจะช่วยเขา แต่นะคะ คุณก็มีเงินเท่านี้ คุณก็ไม่อยากเอาเงินส่วนนี้มาช่วยเขา แต่ยังไงก็ต้องช่วยเขาเรียกว่าเตี้ยอุ้มค่อมนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนับจากนี้ นะคะ หรือว่าคุณเป็นผู้หญิงก็ตามนะคะ นับจากนี้ชีวิตคุณ คุณจะมองเห็นอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาในบ้านของคุณนะคะ คุณไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ เจ้าบ้านเจ้าเรือน ผีบ้านผีเรือน แล้วผีบ้านผีเรือนจะให้ของดีนะคะ บอกน้องกุมารทองก็ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องกุมารทองถ้าคุณมีนะคะ แล้วกุมารทองจะให้โชคให้ลาภคุณผีบ้านผีเรือน จะให้โชคให้ลาภคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองความชีวิตใหม่ คุณเห็นไหมคะ นี่คือการถ้วยเฉลิมฉลอง คุณได้หลุดพ้นออกจากการจมน้ำเหมือนชีวิตคุณเหมือนจะจมน้ำเห็นไหม แต่คุณได้หลุดพ้นแล้วค่ะนะคะ นี่คือความสุขครั้งใหม่ของคุณ คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองความสุขที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในไม่ช้านี้ นั่นเองเป็นความสุข คุณอาจจะได้ไปงานสังสรรค์รื่นเริง หรือว่าไปงานแต่งงานก็ได้นั่นเองสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎหรือกรกฎช่วงนะคะ ปักหลังนี้ชีวิตของคุณ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนะคะ คุณจะปลดล็อกได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะมันขึ้นเดอะเดทชื่อเสียงนะคะ การงานของคุณก็จะเข้ามามีชื่อเสียง พอมีชื่อเสียงการเงินก็จะเข้ามาด้วยนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ สองเหรียญนะคะ ช่วงนี้คุณจะ balance รายรับรายจ่ายได้ค่ะ เรื่องความขัดสนนะคะ ขัดสนไม่ใช่ขาดแคลนนะคะ แค่ขัดสนในเรื่องการเงินแต่คุณจะหมุนเงินได้ณช่วงเวลานี้คุณเตรียมตัวรับความสุขได้เลยค่ะนะคะ ถ้าคุณมีพลังงานพลังจิตพลังใจที่ดี คุณก็จะได้หลุดพ้นออกง่าย แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณโฟกัสในเรื่องความทุกข์นะคะ เมื่อไหร่ความสุขจะเข้ามาแทนที่ได้ล่ะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณโฟกัสในเรื่องความสุขในชีวิตของคุณ เล็กๆน้อยๆก็โฟกัส ถึงแม้ว่าจะเป็นรอยยิ้มเล็กๆของคุณ นั่นมันจะทำเหมือนคุณรดน้ำต้นไม้แห่งความสุขของตัวเอง นั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ คุณ ก็8นะคะ8ดาบนะคะ8ดาบหมายความว่านะคะ ที่จริงคุณสามารถหลุดพ้นออกจากตรงนี้ได้นะคะ ไม่มีอะไรทำร้ายเธอเท่ากับตัวของเธอเอง8ดาบคือการผูกมัดการดิ้นไม่หลุดนะคะ ในเรื่องบางเรื่องที่คุณเป็นโอนบางคนตกงาน บางคนไม่มีเงิน ที่จริงคุณเคยมีเงินมาแล้วนะคะ แล้วจากนี้ถ้าคุณอยากหลุดพ้น คุณไปปล่อยปูนะคะ ที่เราบอกว่าไปปล่อยปูนั่นแหละค่ะ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะลัคนาราศีของคุณคือปู ให้ไปปล่อยปูตามกำลังศรัทธาคุณภายในวันนี้ หรือว่าถ้าคุณมาดูวันไหนนะคะ ก็ปล่อยตอนนั้นแหละค่ะ แล้วชีวิตคุณจะหลุดพ้น เพราะลัคนาราศีของคุณนะคะ นักษัตรประจำลัคนาราศีของคุณก็คือปู ปูอยู่ชอบอยู่กับน้ำ คุณอยากให้ชีวิตคุณชุ่มฉ่ำเหมือนน้ำ เหมือนธาตุของคุณ คุณก็ไปปล่อยปูลงน้ำซะ แล้วชีวิตคุณจะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน บางสิ่งบางอย่าง5ถ้วยนะคะ คุณจะได้หลุดพ้น อยู่ในสิ่งที่มีนะคะ พอใจในสิ่งที่มี โฟกัสในสิ่งที่มี อย่าโฟกัสในสิ่งที่ไม่มีนะคะ ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ บางสิ่งบางอย่างไม่มีใครทำร้ายคุณหรอกค่ะ แต่คุณชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนนู้นคนนี้มากกว่า มันก็เลยทำให้คุณน่ะท้อแท้หมดหวัง บางคน มีการเลิกลากับแฟน หรือว่าสูญเสียอะไรของรักของหวงไป ก็บอกว่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ได้สิ่งใหม่เข้ามาแทนที่พูดกับตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วคุณจะมีแต่ความสุขนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คืออัศวินถือดาบ คุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน เป็นคนฉลาดนะคะ แต่ว่าก็มีความอารมณ์ร้อน เพราะฉะนั้นความมุทะลุดุดันของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชาย คุณเป็นผู้หญิง คุณเป็นคนชาวธาตุน้ำ ที่จริงชาวธาตุน้ำใจเย็นนะคะ แต่ช่วงนี้พระอาทิตย์เข้าสู่มิถุน มิถุนคือธาตุลม อารมณ์จะแปรปรวนนิดนึงนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วยังไงต่อคะ การงานของคุณ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบคดโกงใคร แล้วไม่ชอบให้ใครมาคดโกงคุณด้วย และสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณไหมคะ สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎอย่าลืมไปปล่อยปูนะคะ ชีวิตของคุณจะได้ราบรื่น ปลดล็อกปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะได้เจองานใหม่ๆ ถ้าคุณเป็นหัวหน้างานหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการหรืออะไรก็ตาม คุณจะเจองานที่ท้าทาย งานที่ท้าทายความสามารถของคุณ โอกาสของคุณ ถามว่าได้งานท้าทายแล้วโอกาสจะก้าวหน้าไหม โอกาสก้าวหน้าเพื่อขึ้นเป็นแปดไม้เท้านั่นเองนะคะ ความสำเร็จมาด้วยความพยายามของคุณ เพราะว่าคุณเป็นสเตนนั่นเองนะคะ นับจากนี้โอกาสใหม่ๆ บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และได้เจองานที่ท้าทาย ท้าทายความสามารถ ท้าทายศักยภาพของคุณด้วยนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือ3นะคะนี่คือ3ไม้เท้าบางคนจะมีเงินซื้อที่ซื้อทางคุณจะเห็นช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับด้านการงานมีการขยับขยายสาขานะคะนับจากนี้บางคนจะได้ไปเป็นหัวหน้าสาขานั้นสาขานี้บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะที่ทางของคุณจากที่ไม่เคยมีที่มีทางคุณจะมีเงินซื้ออสังหาริมทรัพย์นั่นเองค่ะ นะคะสี่ถ้วยเย็นให้พอรอให้เป็นในเรื่องอะไรคะเรื่องการปลดล็อกยิ่งถ้าคุณไปปล่อยปูเร็วเมื่อไหร่คุณจะได้ปลดล็อกชีวิตมากขึ้นเท่านั้นเร็วขึ้นเท่านั้นสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนั่นเองนะคะ อย่าเสียใจนะคะอย่าอ่อมอย่ายมถ้ารู้สึกอ่อมรู้สึกยมออกไปข้างนอกแล้วชีวิตดีๆจะเข้ามาหาคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณมีพรสวรรค์ในตัวคุณคือแม่เหล็กแห่งการดึงดูดแล้วคุณจะกลัวอะไรเล่าสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนี่คือความสุขที่คุณจะได้มา The Magician นะคะคุณเป็นคนที่ชอบค้นคว้า ชอบหาความรู้ใส่ตัวแล้วคุณมีพลังบางสิ่งบางอย่างถ้าคุณยังอยากดึงดูดเงินคุณก็บอกว่าคุณมีเงินจำนวนเท่านี้เท่านี้ถ้าคุณอยากนะคะมีรถคุณก็บอกว่าคุณได้ขับรถยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แบบนี้นะคะนี่เขาเรียกว่ากฎ Manifest แล้วมันจะเป็นไปตามที่คุณพูดนั่นเองสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎนั่นเองนะคะณช่วง15วันนี้นั่นเองค่ะไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ทุกคนคุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจาก passion บางสิ่งบางอย่างคุณหมด passion แล้วในที่ทำงานหรือบางสิ่งบางอย่างในเรื่องการงานบางคนจะได้เดินออกมาแล้วก็เรื่องความสุขบางสิ่งบางอย่างนะคะในเรื่องครอบครัวด้วยคุณได้เดินออกมาจากจุดที่หมด passion แล้วล่ะค่ะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่อยู่กับที่อยู่แล้วปูไม่ค่อยอยู่กับที่จะไต่ไปไต่มานั่นเองค่ะไปหาน้ำต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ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 ทิ้งอดีตออกไปค่ะ ถ้าคุณหมด passion คุณไปหา passion ใหม่ๆแล้วคุณจะได้นี่คือแสงตะวันแห่งวันใหม่สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎ The Sun ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนไปในทางที่ดี 1,000,000%ค่ะเพราะมันขึ้น The Sun นั่นเองนะคะความสุขความสมหวังในชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ช่วงนี้เวลานี้นะคะเตรียมตัวถ้าคุณอยากนะคะให้ปลดล็อกเรื่องชีวิตเรื่องความขาดแคลนปัญหาอุปสรรคที่คุณเจออยู่ไม่ว่าเรื่องการสูญเสียคนรักหรืออะไรก็ตามการงานถ้ามันหมด passion แล้วให้คุณคิดว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วสิ่งนั้นความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับคุณสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎหรือคนเกิดกรกฎนั่นเองวันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ